หลวงพ่อเนี่ยท่านมองการไกลไว้ วางรากฐานให้กับศิษยานุศิษย์ไว้มาก ในการสืบทอดพระพุทธศาสนา หรือสืบทอดปณิธานของหลวงพ่อไว้ทำให้เนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยรวมกันเป็นปึกแผ่น การสัมมนาในครั้งนี้ครับ วันนี้ได้เห็นทั้งพระเห็นทั้งโยม มีความสามัคคีกัน เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา แล้วก็โครงการวันนี้ก็จะได้รู้เกี่ยวกับระเบียบหรือกิจกรรมของทางวัดพระธรรมกายในการเข้าร่วมกิจกรรมกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดเป็นประโยชน์อย่างมากครับ เพราะว่ากฐินในกำหนดระเบียบของทางวัดพระธรรมกายเนี่ยก็จะมีภิกษุจำพรรษาห้ารูปขึ้นไปครับ ซึ่งมันจำเป็นเพราะว่ามันเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ซึ่งในสมัยนี้จะไม่ค่อยมีพระบวชอยู่นานแล้ว ก็จะไม่ค่อยมีพระจำพรรษา แต่พอมีกิจกรรมนี้โครงการนี้เข้ามา มันก็จะทำให้แต่ละวัดเนี่ยมีพระเพิ่มขึ้น อย่างน้อยก็คือห้ารูปขึ้นไป มันก็จะเป็นการช่วยเพิ่มพระพุทธศาสนา ส่วนปัจจัย หนึ่งแสน บาทที่ช่วยเป็นการที่ช่วยเหลือได้มากครับ เพราะว่าอย่างบางวัดจะไม่ค่อยมีเจ้าภาพ อย่างวัดผมเองเนี่ยไม่ค่อยมีเจ้าภาพ กว่าจะหาได้แต่ละครั้งเนี่ยยากมาก ปัจจัย หนึ่งแสน บาทเนี่ยช่วยช่วยได้หลายอย่าง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานคณะสงฆ์หรืองานก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก็จำเป็นมาก เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ ก็คือทางวัดชาวบ้านชุมชนเนี่ยดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าอย่างวัดผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นวัดที่ติดชายแดน ซึ่งไม่ค่อยมีเจ้าภาพ ปัจจัยส่วนนี้เข้ามาทำให้รู้สึกว่าดีใจว่ามีเงินที่จะเอาไปบูรณะหรือสร้างสิ่งอื่นได้ครับ รู้สึกดีครับ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านมองการไกลไว้ วางรากฐานให้กับศิษยานุศิษย์ไว้มาก ในการสืบทอดพระพุทธศาสนา หรือสืบทอดปณิธานของหลวงพ่อไว้ทำให้เนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยรวมกันเป็นปึกแผ่นอวยพรให้หลวงพ่อธัมมชโย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หมดทุกข์หมดโศก หมดโรค หมดภัย แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีหรือมารผจญอะไรต่างๆ ขอให้หมดไปโดยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับผม